เอาล่ะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรรู้ไหม ผมลง mod มาใหม่โคตรสวย วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านผมกันนะครับ ไม่ใช่โหมด Survival นะ เป็น Creative นะ ซึ่งเราก็จะมารีวิวบ้านเรากันเลยนะ ไป เอาละเราต้องเดินขึ้นไปกัน ทุกคนงงไหม ผมลง mod อะไรทำไมท่าเดินมันสวยจัง เพราะว่าผมลง mod แปลกๆนะ ผมไปเห็น mod มา มันทำให้ดวงอาทิตย์สวยดี แต่ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันทำให้แอนิเมชันคนเนี่ยขยับได้ด้วย คือเวลาผมถ่ายคลิปมาครับใช่ไหม ผมจะไม่ค่อยทำแบบนี้ใช่ปะคือผมงงนะทำไมผมต้องเลือกทำมุมนี้ เพราะน้ำตกอะมันสวย ผมก็งงนะตอนแรก นี่ครับบ้านผม บ้านผมก็แบบนี้แหละ ดูข้างนอกดูแบบโซกุ เดี๋ยวนะ มันบั๊กทะลุได้ด้วยเหรอ ข้างนอกก็ดูโกโลโกโซนิดหน่อยนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับอภิมหาไม้เลยแหละ เฮ้ยโยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแอนิเมชันโคตรตึงอะช่างมันก่อน แล้วก็เปิดบ้านเข้าไปนะเป็นประตูบ้านที่มีมารยาทแล้วเราก็จะมาดูตู้เย็นกันนะครับ นี่ครับตู้เย็น ใช่ไหมทำอะไรได้ แต่ผมขี้เกียจดูอ่ะงั้นเข้าไปเลย นี่มานี้เลย แต่ผมขี้เกียจสับมันโยกแล้วนี่คือถังขยะใช่ป่ะอันนี้ถังขยะเออ นี่ไง อันนี้ถังขยะครับโอเค แล้วตรงนี้ก็คือเตาผิงนะ ซึ่งผมต้องตกแต่งด้วยบันไดเพราะว่ามันโคตรสวยมันสวยจริงนะสำหรับผมอะแล้วผมก็ ขึ้นบันไดสำหรับไม้นะแม่เตียงสีชมพูแล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้เป็นบล็อกสาหร่ายตากแห้งนะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใส่ที่สเต็ปก่อน เสียงโคตรดีอ่ะโอ้ย ความจำต้องลบอีกแล้ว ผมก็เล่นแม่งตั้งนาน โอ้โห เล่นตั้งนานโหอย่าบอกนะกินไปเป็นกิกะไบต์เลย กินไปเป็นกิกเลยอย่าบอกนะ กินไปเป็นกิกเลย ขอร้องอย่าไปกินเป็นกิกเลย กินแค่เมกะไบต์ก็พอ โอ้คาดเดาผิดว่ะเอ้ย นี่ไง เอโย what the fuck ไปเข้ามาครับต่อ รอเข้าไมค์ครับโคตรนานเลยวะ เมื่อก่อนนะผมตั้งชื่อคลิปว่า Java Channel นะ แต่ผมต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมต้องเปลี่ยนเพราะเหตุผลบางอย่างคืออะไรรู้ไหม ผมไม่ได้เล่น Java ไง ผมเล่น Bedrock Edition น่ะ ไม่ใช่ Java ผมเล่น Bedrock อะ ผมไม่รู้นะชื่อ mod คือชื่ออะไร ผมไม่รู้นะ mod ชื่ออะไร แต่ที่รู้มันเปลี่ยน background ด้วย ทุกคนลองย้อนไปดูคลิปดิ ปกติสีมันจะจืดกว่านี้ใช่ไหม โห สีมันโคตรสวย ผมรู้สึกผมปัญญาอ่อนนะ แผ่นเสียง Pigstep ผมยังได้อยู่ปะวะ ใส่ Pigstep ใหม่เลย มุมมองนี้แม่งเล่นโคตรยากเลยว่ะ สอนปรับนะครับเราต้องกดตรงขีด3ขีดนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ setting นะครับ setting แล้วเราก็เข้าไปที่วิดีโอนะครับ แล้วทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหม อันนี้คือมุมมองบุคคลที่1 อันนี้มุมมองข้างหลังที่ผมเดินขึ้นภูเขาไปตอนนั้น อันนี้มุมมองมองหน้านะครับ ผมจะเลือกเป็นมุมมองบุคคลที่1 หรือมุมมอง VR นั่นแหละ ใช่ มันก็จะเป็นแบบนี้แผ่นเสียง Pigstep มาดิ อ่ะ Pigstep มาดิ เพลงโคตรมันอะ ด้วยส่วนตัวนะผมชอบ Pigstep มากกว่า สเต็ปโคตรดี ประสูนะประสู แดบครับแดบครับแดบแดบครับแดบครับแดบครับ แดบครับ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 เนี่ยโอ้แดบครับ โอ้ยโยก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  เป็นไง โยกโยก รู้สึกปัญญาอ่อนขึ้นทันทีโอ้ยเต้นจนเป็นโอ้ยเต้นจนเป็นลมเลยอ่ะ ผมมารีวิวบ้านก็น่าจะประมาณแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะเผื่อใครยังลืมนะเข้าไปที่ขีดสามขีดก็ ฟอร์ดแม่ง เข้าไปที่ตรงนี้ไอ้ขีดเนี่ยไอ้ขีดหานี่นะเข้าแล้วเข้าไปที่ setting อันที่สองอ่ะมันจะขึ้นต้นด้วยตัว S กับ E อ่ะเนี่ย S E T T I N G เนี่ย S ด้วยนะอย่าลืม S ด้วยแล้วก็เข้าเลื่อนไปไม่ต้องกดทัชนะทัชมันแปลว่าอย่ามุมมอง เข้าไปที่วิดีโอ วิดีโอนี้ VIDEO แล้วก็กดไปที่นี้เนี่ยมุมมองบุคคลที่หนึ่งอันนี้มุมมอง VR เนี่ยอันนี้มุมมอง VR อันแรกอ่ะอันที่สองคือมุมมองด้านหลังอันนี้คือมุมมองด้านหน้าที่ผมแดบไปเมื่อกี้ เฮ้ย จะเอาไปทิ้งถังขยะโว้ยบอก ทิ้งดิไม่ทิ้งวะทิ้งตัวเองแหละ ทำไมไม่ทิ้งสักทีวะ แล้วทุกคนเห็นปุ่มเดินผมไหมปุ่มเดินแม่งโคตรจางเลย ดูตู้เย็นทำไงนี่นี่นี่ได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เห็นปุ่มโยกนี้ไหมปุ่มโยกมาแม่งสุ่มในปลาเฉยเลยสุดยอด เฉยอะไรมาก ดู เออ นี่ไงได้ละ แต่เราอย่าลืมปิดคันโยกนะ เออ แค่นี้จบ จบ บ้านมันมีแค่นี้ ข้ามไปวันที่ 8 เลย เออ ไปไปไปข้ามผมจะข้ามไปวันที่ 8 แล้ว เตียงนอนสีชมพูน่ารักเพราะกับหน้า NPC ที่โคตรหวานแหวววันที่ 8เป็นยังเป็นทางการ วู้ว่าแต่แท่งนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย เออ